สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ บ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาบัดนี้ครับพี่น้อง บ่าววันก็ได้แนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม ส่งตรงจากกาฬสินธุ์ แม่ค้าของป่าขึ้นมาวันพฤหัสพอดีครับ ส้มปลาขาวสร้อยพี่น้อง สดๆ เลยนะครับ แต่บ่าววันเอามาหมกใส่ใบตองครับผม หอมๆ ส้มปลาขาวสร้อยหมกใบตองครับ จั่งซี้ครับผม มันนี่หอมดีขนาดนะครับ โอ้ย ส้มกำลังพอดีเลยครับ กินกับนี่ ลูกโดดครับผม อันนี้ก็มานำกันนะครับ มาแต่กลางกาฬสินธุ์หมดแล้วครับผม โอ้ย คักขนาด ผักกับก็มีเป็นพวกต้นหอม ผักชีจีน กะหล่ำปลีครับ แล้วก็มีหอมแดงนะครับ ทางนี้เป็นกระเทียม แล้วมะเขือครับผม แล้วมีมะระติดมานำจักหน่อยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับผม ป๊าด ก้างหลายจักหน่อยเด้พี่น้อง แนวนี้ครับ พวกส้มปลานี่ก้างหลายขนาดนะครับ ส้มปลาขาวนี่ยังจังนี่แหละครับ อันนี้แหละครับ ไป มา มาครับ มา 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 นี่ครับ มึงโตมันนับเห็นบ่ครับ โอ้ย ใหม่ๆ แล้วเป็นหัวแต่เฮ็ดแล้วใหม่ๆ นะครับ เอาแบบ บีใส่เป็นโตมันกันนะครับ ก้างหลาย ต้องระวังหน่อย ก้างหลายครับ แซ่บมาก ส้มปลาขาวสร้อย ปลาสร้อยหางแดง ป๊าด ตัวใหญ่ก้างหลายตัวนี้ ปลากี่ก้าง จะเป็นจั่งใดมันแซ่บ นี่ตัวน้อยครับ สุดยอดครับ มันแบบ มันหอม มันมีกลิ่นคาวเลยครับ ข้าวหมกเนี่ย ดีมากครับ ก้างหลายเต็งแซ่บนะครับ นี่ครับ บีเส้นเสียบ เปรี้ยวปากหา เห็นแล้วประมาณหยิบเลยครับ สี่ถุง วัดเอา ถุง นี่ตัวใหญ่มันก้างใหญ่ แซ่บครับ สุดยอด ตัวใหญ่ก้างแข็ง ตัวน้อยบดได้อยู่ครับ <coughs> ป๊าดเผ็ดแต่ดอกนี้ไหม ดอกนี้หูวีนะ แซ่บแต่หังมันก้างหลาย เนี่ยโคตรปลาขี้ก้างของแท้ครับ <coughs> มันต้องกินดิบๆ สุดยอด คืออยากโดนแล้วครับ ว่าสิไปเอาปลารดกับหนูนาครับ บ่ได้ครับหมดก่อน ปลาขาวสร้อยหน่อย แซ่บ ตัวน้อย กินยากแน่แต้งก็ถือว่าโอครับ มันแซ่บ อยากบดหมดไปแล้วครับพี่น้อง แต่เห็นบดบ่ได้อีหลี มันหลายคักก้างอะ แซ่บ สุดยอด รสชาตินี่ ป๊าด เพิ่นเฮ็ดได้พอดีขนาดนั้นครับ บ่เค็ม รสชาตินี่คือแซ่บขนาดนะครับ เปรี้ยวก็พอกำลังดี หอมใบตอง กับแกล้มคือชั้นเลิศเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก้างทุกดอก ทุกคำ ฮู้ว่าก้างหลายแต่ยังอยากครับ มันแซ่บ ป๊าด เข้าท่าพี่น้อง โอ้ ก้างหลายแต่แซ่บนะครับ เอา บ่าววันก็ได้แนวแซ่บมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามครับผม โอ้ อยู่จังบังเลยครับ วันขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับผม สวัสดีครับ